อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับอ่าวันนี้มีของดีนะครับมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับเป็น power supply สองรุ่นนะครับ นะตัวล่างเป็นรุ่นหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ตัวบนเป็นรุ่นสามร้อยโวลต์นะครับ นะรุ่นสามร้อยโวลต์มีคนจองแล้วนะผมเองนะผมจองแล้วสามร้อยโวลต์ซื้อมาใช้เองนะครับส่วนหกร้อย อ่า หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์มีสองตัวตอนนี้เหลือตัวเดียวนะครับซึ่งก็คือตัวนี้ นะครับนะใครที่เปิดมาดูคลิปนี้แล้วสนใจรีบเลยนะครับรับรอง โพสต์ลงไปนะครับอยู่ไม่นานนะครับนะครับออกแน่ตัวนี้เพราะฉะนั้นใครสนใจไม่ต้องรีรอนะครับ ตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวราคาก็รบกวน inbox ทักไลน์ทักแชทมาถาม สอบถามกันก่อนได้นะครับ เร็วสุดตอบกลับเร็วสุดน่าจะเป็นทางไลน์นะครับใครทักทางไลน์มาได้สิทธิ์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมา รีวิวการใช้งานคร่าวๆให้ชมกันก่อนนะครับขออนุญาตรีวิวตัวบนแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าทุกอย่างมันเหมือนกันเลยเพียงแค่สเปคต่างกันตรงนี้สามร้อยโวลต์ตรงนี้หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ตัวตัวล่างนะครับจ่ายกระแสได้สูงสุดสิบห้าแอมป์ตัวบนนะครับสามร้อยโวลต์ตัวนี้จ่ายกระแสได้สิบแอมป์นะครับนะตัวบนนะครับตัวบนมีเจ้าของแล้วนะส่วนตัวล่างตัวนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับนะ อ่าทีนี้ อ่าเดี๋ยวนะครับก่อนที่จะรีวิวฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับผมจะให้ดูไส้ในกันก่อนเพื่อประกอบอาการตัดสินใจนะครับที่จริงผมเคยทำรีวิวเจ้าตัว supply ตัวนี้ลงไปแล้วนะครับก็คือตัวที่ผมใช้อยู่นะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ตัวนี้จ่ายกระแสได้สิบห้าแอมป์นะครับใช้ดีนะครับใช้อยู่ทุกวันนะ ส่วนเจ้าตัวนี้มาเสริมใหม่เป็นตัวสามร้อยโวลต์นะครับส่วนตัวนี้รอเจ้าของอยู่นะครับ มีอีกเครื่องหนึ่งนะลูกค้ารับไปแล้วเป็นหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์นะครับนะเหลือตัวเดียวนะด่วนเลย โอเคเดี๋ยวนะครับจะให้ดูไส้ในนะว่าเป็นยังไงน่าสนไหมนะครับเผื่อคลิปที่แล้วผมให้ดูไส้ในไปแล้วอาจจะมีบางคนที่ยังไม่ทันได้ดูคลิปนั้นนะครับก็ให้ดูคลิปนี้เลยแล้วกันนะ ไส้ในนะครับตัวบนกับตัวล่างคล้ายๆกันสเปคต่างกันแค่นั้นเองนะครับไส้ในทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ นี่ นะเห็นไหม อ่านี่เพื่อความชัดเจนนะ นี่นะครับไส้ในอลังการงานสร้างนะครับอย่างที่เห็นมันก็ถือว่าอยู่ในเกรดระดับกลางๆของ power supply ในห้องแลบนะครับมันก็จะไม่ใช่ตลาดล่างแต่ก็จะไม่ใช่ งานพรีเมียมนะครับนะก็อยู่ในเกรดกลางๆนะครับแต่ไม่ใช่เหมือนพวก supply จีนทั่วไปนะครับก็ดูไส้ในเองแล้วกันนะครับถ้า supply ถูกๆจะไม่ได้แบบนี้แน่นอนนะครับแต่นะครับก็อยู่ในระดับกลางอย่างที่บอกนะครับถ้าเป็น high-end มันก็จะแน่นกว่านี้ลึกลับซับซ้อนกว่านี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกรดกลางๆนะครับกลางๆค่อนไปทางบนนะครับ สังเกตจุดแรกเลยนะ ชุด เอ ซี Input นะครับนี่มีฟิลเตอร์นะครับระบบ filter filter เข้านะครับฟิลเตอร์ออกนะป้องกันความถี่แปลกปลอมด้านตัวเครื่องออกไปรบกวนเครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอกและป้องกันความถี่รบกวนจากภายนอกเข้ามารบกวนวงจรด้านในนะครับตัวนี้ก็เป็น bridge ไดโอดนะ นะผ่านชุด soft start มานะครับนี่เห็นไหม ค่าปลาตรงนี้นะครับสี่ตัวใหญ่มาก สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับเป็น Rectify นะครับของฝั่ง เอ ซี เข้ามาก็บิดเป็น Rectify เป็น ดี ซี ดี ซี High Volt ก็เข้ามาต่อนะครับเข้ามารอที่หม้อแปลง Switching ตัวนี้นะครับตรงนี้เป็นหม้อแปลง Switching ตรงนี้เขียนได้ว่าอ่าเขียนไว้ว่า อี อี นะครับแปดสิบห้าก็คือแกนขนาดแปดสิบห้านะครับ สามร้อยโวลต์สิบแอมป์นี่นะครับแกนใหญ่มากนะเป็นแกน อี อี แปดสิบห้า มิลนะครับใหญ่มากตัวนี้นะครับทำกำลังวัตต์ได้ สามพัน วัตต์สบายๆนะตัวนี้ถ้าคูณกันมาก็เป็น สามพัน วัตต์นะครับสามร้อยโวลต์สิบแอมป์ก็เป็น สามพัน วัตต์นะ ตัวนี้แกนตัวนี้ทำได้อยู่แล้วนะ ชุดตัวนี้เป็น ไอ จี บี ที นะครับก็สวิตช์ ขับหม้อแปลงลูกนี้แหละนะครับนี่ฝั่งนี้ นะ ด้านในก็ยังมีอีกนี่ฝั่งนี้ด้วยนะครับมันทำงานร่วมกันอยู่นะ heatsink ตรงนี้หนาตึ๊บเลยนะครับเป็น heatsink ระบายความร้อนของ ไอ จี บี ที ที่ขับหม้อแปลง นะครับมีพัดลมสองตัวพัดลมทำงาน auto เจอ load หนักๆนะครับ load ที่ หนักๆขึ้นพัดลมจะทำงานอัตโนมัตินะครับปรับความเร็วรอบอัตโนมัตินะครับไม่ได้ทำงานจังหวะเดียวนะนะครับมันเป็นการทำงานแบบ ปรับรอบแบบแบบ อิสระนะครับโหลดหนักรอบพัดลมก็จัดนะครับโหลดน้อยๆพัดลมก็หมุนเบาๆนะ รวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับนี่พัดลมจุดนี้นะ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ เป็น ไอ จี บี ที ซึ่งนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่า มันทำหน้าที่อะไรก็เดาว่าน่าจะทำหน้าที่ควบคุมกระแสและแรงดันนะครับตรงนี้มันเป็นตัวขับหม้อแปลงภาคจ่ายไฟนะครับผลิตไฟออกมาก็ ควบคุมกระแสแรงดันด้วย ไอ จี บี ที หรือ MOSFET อีกทีนึงนะครับ มันจะไม่ได้ปล่อยอิสระนะตัวนี้เห็นไหม นี่นะครับใช้ เอ็ม ซี ยู Controller ในการทำงานนะครับนี่ตัวเบลเลอร์เลย นะครับแล้วก็อุปกรณ์ภาคไดยิบย่อยนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะครับนี่ นะ นะครับก็ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับ กลางๆนะครับนะก็กลางไปค่อนบน นะครับ อ่าด้านหลังเดี๋ยวให้ดูด้านหลังหน่อย นะ เหมือนกันนะครับสองรุ่นย้ำอีกที นะ อ่า นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอ ซี input ปกติธรรมดานะครับ ช่องพัดลม ตรงนี้เป็น เอ ซี เออเป็น D เป็น ดี ซี output นะครับ ตัวนี้นะ เป็น ดี ซี output นะสำหรับกระแสสูงนะครับ มันจะมี สอง ชุด อ่า ชุดด้านหลังตรงนี้ใช้สำหรับกระแสสูงก็คือ maximum สิบ แอมป์นะครับ ส่วนชุดหน้าเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตรงนั้นจะ limit กระแสไว้ สอง แอมป์ แล้วก็มีพอร์ต อาร์ เอส นะครับ สองสามสอง ไว้ลิงก์เชื่อมต่อคอม ไม่งั้นก็ ลิงก์ระหว่างตัวมันเองกับเพื่อนมันนะครับ อาจจะเป็นรุ่นอื่นที่สามารถลิงก์สื่อสารกันได้นะครับ แล้วก็พอร์ตต่างๆนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นเอาไปปรับภายนอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพอร์ตแลนนะครับ ไว้สำหรับลิงก์เครื่องนะครับ นะ power supply พวกนี้นะครับ มันเป็น power supply ใน lab นะครับ ที่ใช้กันใน lab ในห้องทดลองต่างๆนะครับนะก็เป็นสินค้ามือสองนะ ใครที่ยังสงสัยอยู่นะ มันเป็นสินค้ามือสอง ซึ่งนะครับ ก็สภาพก็ตามที่เห็นนะครับ ใช้งานได้นะ ตรงนี้มันจะเป็นหน้าจอเพียวๆ เป็นตัวเลข แอล อี ดี เพียวๆเลย ปกติตรงนี้อาจจะมีกระจก กระจกดำๆอยู่ แต่มันหลุดไปนะครับ ก็ ขายตามสภาพนี้เลยนะนะ ปกติแล้วมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นกระจกดำๆนะครับ ก็อ่าไม่เป็นไรนะ ไม่มีกระจกตรงนี้ แต่ตัวเลขก็โชว์ได้ปกตินะครับ อาจจะ ขาดความสวยงามไปนิดนึงนะครับ นะเสียดายอยู่เหมือนกัน ทีนี้ เอาพุทชุดที่สองนี่เห็นไหมนะครับ ไม่เกินสองแอมป์นะ ชุดนี้ที่เขาระบุไว้นะครับ แต่นะครับถ้าไปจากผมผมผมจะมีการแก้ไขวงจรใหม่แก้ไขระบบใหม่ นะ ผมจะลิงก์ตรงนี้นะครับ ต่อสายใหม่ ไปโยงกับฝั่ง output ฝั่งท้ายโดยตรงนะครับ ไม่ผ่านลายวงจร ไม่ผ่านฟิวส์นะครับ ปกตินะเขาก็ต่อสายมาจากตรงนู้นแหละนะครับ แต่จะผ่านฟิวส์นะครับ แล้วก็ลายวงจรนะครับ มันเส้นเล็กนะครับ ผมจะไม่ต่อเอาตรงนี้นะครับ เพราะว่ากระแสมันน้อย เขา limit ไว้แค่สองแอมป์ที่จริง เราก็สามารถใช้ได้ถึง สิบแอมป์หรือ สิบห้าแอมป์ได้สบายแหละจุดนี้นะครับ แต่เราต้องดัดแปลงนะครับ อย่างที่บอกสายนะ ผมจะต่อให้นะครับ ทั้งสองเครื่องเลย นะครับ ทั้งทุกเครื่องที่ไปจากผม ผมก็จะดัดแปลงให้ก่อนนะ ผมจะโยงสายจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งหลังโดยตรง เพื่อที่นะครับ จะให้ตัวนี้มันจ่ายกระแสได้เท่าตัวหลัง ถึง พอร์ตมันจะเล็กกว่า แต่เราจ่ายกระแสแค่ ในการทดสอบเครื่องแค่ไม่นานนะครับ มันแรงดันสูงกระแสมันน้อยอยู่แล้ว พอร์ตมัน รับได้เป็น สิบ แอมป์อยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้จ่ายนานนะ เราจ่ายแค่แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นมันทำได้นะ แต่ถ้า สอง แอมป์ของมันเดิมๆเนี่ย มันก็ดูจะน้อยไปนิดนึงนะครับ มันใช้งานอะไรไม่ได้เลยนะ ผมก็ต้องดัดแปลงก่อน เหมือนตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ นี่ ตรงนี้ ผมก็ต่อเอาตรงพอร์ตตรงหน้ามันเนี่ยนะครับ จะให้ไปโยงมาจากด้านหลังนะครับ จะให้โยงมาจากด้านหลังตรงนี้ โยงสายมาด้านหน้ามันก็ไม่สะดวก ผมก็เสียบเอาด้านหน้าเหมือนกันนะครับ มีการดัดแปลงแล้วสำหรับตัวนั้นนะครับ ก็คือต่อสายนะครับ โยงไปที่พอร์ตด้านหลังแค่นั้นเองนะครับ ตัวล่างตรงนี้ผมก็จะทำไว้ให้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องดัดแปลงก็ใช้งานได้เลยนะครับ นะทีนี้โอเคนะ เรื่องของสเปค เรื่องของรูปร่างหน้าตาก็ดูกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละปุ่มให้ชมกันนะครับว่า แต่ละตัวแต่ละอย่างทำงานยังไงนะครับ ปรับไฟยังไงนะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง กล้องอาจจะสั่นหน่อยนึงนะครับ ผมจะพยายามพูดให้มันจบในรวดเดียว จะได้ไม่ต้องไป นั่งตัดต่อคลิปนะครับ เสียเวลาเนาะ โอเค เสียบปลั๊กแล้วเปิดเครื่องเลยนะครับ เราต้องกด output ออกก่อนในครั้งแรกที่เปิดเครื่อง output จะออกมาแต่นะครับ สัญลักษณ์ output มันออกเฉยๆ แต่ไฟ output มันไม่ออกเนื่องจากว่ากระแสมันจะเป็น ศูนย์ ศูนย์ แอมป์อยู่นะครับ ทีนี้ นะ มาให้ดูกันนะครับ อาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยนะ <laughs> นะครับ วันนี้เพิ่งเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็มาอัดคลิปเลย มันเป็นยังไงไม่รู้นะ โอเค จะให้ดูที่มิเตอร์นะครับนะจับที่ output ตรงนี้ไว้นะ บวกลบ ฟึบ นี่นะครับ เอาฝามาปิดเลยดีกว่านะครับไส้ในนะไส้ในก็ดูกันไปแล้วแหละนะครับเป็นว่าปิดเลยแล้วกัน อ้าวสายดันมาเกี่ยวอุ๊บ ปิดผิดด้านอีกอ่ะไม่เป็นไรปิดไว้ชั่วคราว นะครับ เพื่อที่จะได้วางมิเตอร์นี่อย่างนี้ นะทีนี้นะผมจะทดสอบปรับแรงดันให้ดูนะครับ อ่า นี่นะครับถ้าเราจะปรับแรงดันเซตแรงดันจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับเรายังไม่ได้สั่ง output นะครับโวลต์นะที่มิเตอร์ก็จะยังไม่ออกนะครับเห็นไหม output จะยังไม่มีโวลต์ออกนะครับเราต้องเซตโวลต์ก่อนนะให้เรากดปุ่มนี้ไปนะครับเห็นไหม นะครับ V check กดไปทีนึงนะครับแล้วเราก็สามารถปรับโวลต์ได้เลยเห็นไหมสูงสุดตัวนี้ได้ที่สามร้อยโวลต์นะครับเห็นไหม เกินมานิดหน่อย สามร้อยสาม โวลต์นะครับ ถ้าเราไม่กดตัวนี้นะครับ เราก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ โวลต์ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะนะครับ อ่า โวลต์เปลี่ยนเหมือนกันแต่นะครับ เราจะไม่เห็นตัวเลขจนกว่าเราจะกดสั่ง on ตรงนี้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราสามารถเซตแรงดันเซตกระแสได้ก่อนก่อนที่จะปล่อยไฟออกมาจริงๆนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเซตให้ดู อ่า ให้ดูจอแบบนี้แล้วกันนะครับ อ่า กดเซตแรงดันนะนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้มันเซตไว้ที่ อ่า ที่ สามร้อย โวลต์ ผมจะเปลี่ยนแล้วกันนะครับ อ่า หมุนปรับไปเลยนะ ตรงนี้มันก็จะหมุนหลายรอบหน่อย เพราะเนื่องจากว่าแรงดันมันสูงนะ ผมจะหมุนไว้ที่ อ่า ปรับไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โวลต์นะครับ เห็นไหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โวลต์ ทีนี้กระแส อ่า ปรับไปที่ อ่า ราวๆ อ่า หนึ่ง แอมป์แล้วกัน นี่ปรับกระแสไว้ หนึ่ง แอมป์นะครับ อ่า กดออกปุ๊บนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ แรงดันกระแสมันไม่โชว์นะ เนื่องจากว่านะ เราสาม เราเซตไว้แล้วนะ กดตัวนี้ก็คือเราเซตค่าแรงดัน เซตค่ากระแสเรียบร้อย แต่แรงดันจะยังไม่ออกนะครับ จนกว่านะครับ เราจะสั่ง on อ่า เดี๋ยวผมปลดตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้เป็นตัวดู อ่า ค่าแรงดันค่ากระแสที่เราเซตไว้นะครับนะ ตรงนี้นะ V check I check ตรงนี้นะครับ V I check นะครับ อ่า ทีนี้เมื่อเราสั่ง on ปุ๊บ อ่า เห็นไหม แรงดันมาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โวลต์นะครับ นี่ เห็นไหม อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อ่า ผมเซตไว้ที่เท่าไหร่ อ่า ผมเซตไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จริงด้วยนะ มันโผล่มานะครับ เห็นไหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โวลต์ หน้าจอตรงนี้ก็โชว์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตรงนะครับ ส่วนกระแสนะครับ กระแสจะยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเรายังไม่มีโหลดนะครับ กระแสจะขึ้นแบบแบบเป็นกระแสจริง กระแสตามโหลด เมื่อเรามีโหลดปุ๊บ กระแสก็จะขึ้นตามนะครับ ก็แค่นั้นเองนะ นะ เห็นไหม ทีนี้ อ่า เราก็ปิดโหลดไปนะ แรงดันก็จะหายไป เห็นไหมนะครับ เราสามารถเซตกระแส เซตแรงดันได้ก่อนที่เราจะปล่อยออกมาจริงๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถล็อกได้ด้วย เมื่อเรากดปุ่มล็อกตรงนี้นะครับ ไม่สามารถปรับอะไรได้ทั้งนั้น กดอะไรก็ไม่มีผลนะครับ ใช้ในกรณีที่ว่า เราเซตค่าแรงดันที่เราต้องการแบบแม่นยำมากๆ แล้วกลัวคนอื่นจะมาปรับอะไรของเรา เราก็กดล็อกไว้แบบนี้นะครับ นะ ทีนี้นะครับมีปุ่มอะไรที่ น่าสนใจอีกนะ นอกจาก V check I check นะครับ ก็ยังมีปุ่มที่ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ ในการปรับแรงดันนะครับ ถ้าเราปรับแบบธรรมดานะครับ ตัวเลขมันค่อนข้างที่จะขึ้นเร็วนะครับทศนิยมด้านหลังมันปรับยากนะครับหมุนนิดเดียวมันก็ไปทีละห้าไปทีละสิบนะครับถ้าเราอยากปรับจุด ทศนิยมด้านหลังแบบละเอียดนะครับให้เรากดตรงนี้เห็นไหมนะครับ V นะครับ F I N E ตรงนี้นะครับถ้ากระแสก็ให้ปรับตรงปุ่มข้างกันนะครับ I F I N D N E ตรงนี้นะครับอ่ะปรับกดไปที่หนึ่งนะครับมันจะเป็นการปรับละเอียดนะครับเมื่อเราหมุนปรับโวลต์นะเห็นไหม มันจะเป็นการปรับทศนิยมด้านหลังนะครับเผื่อใครต้องการงานที่ละเอียดมากๆนะครับสามารถปรับหลักทศนิยมได้เลยนะครับเมื่อเรากดออกปุ๊บมันก็หมุนไปอย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับกระแสก็ลักษณะเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างนะครับนะในตอนที่เราปรับกระแสปรับแรงดันอยู่ตอนนี้โวลต์จริงจะยังไม่ออกจนกว่าเราจะสั่ง on นะครับก็คือก็คือสั่ง output จุดนี้สั่ง on ไปเลยนะเห็นไหม แรงดันออกแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะปรับแรงดันแบบ real time นะครับให้เรากด V เช็คตรงนี้ออกมันจะเป็นค่าแรงดันแบบจริงๆกระแสจริงแรงดันจริงนะครับเราสามารถหมุนได้เลย เห็นไหม แรงดันจะเปลี่ยนตามที่เราหมุนปรับโวลต์ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหม นะทีนี้ ยกตัวอย่างนะครับผมปรับไว้ที่สองร้อยสามสิบสามโวลต์ผมอยากล็อกค่านี้ไว้นะครับผมก็กดล็อกปุ๊บนะเห็นไหมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเอาสายสายมิเตอร์หลุดอ้าวชวนกันหลุดซะงั้น นะครับ เมื่อถ้าเรานะครับถ้าเรากดล็อกไว้แล้วนะมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่สามารถปรับอะไรได้นะครับ นะเห็นไหมนะครับอลองปรับดูนะครับ กดทุกอย่างไม่มีผลนะครับ เป็นอีกฟังก์ชันที่น่าสนใจนะทีนี้อยากจะปรับแล้วก็กดปุ่มล็อกออกนะครับ นะแล้วทีนี้ก็ กดออกแบบนี้นะครับถ้าเราอยากปิดเครื่องดับเครื่องนะตัวนี้สามารถเซตกระแสได้สูงสุดสิบแอมป์ ส่วนตัวล่างสเปคหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์เซตกระแสได้สูงสุดสิบห้าแอมป์นะครับเราเซตกระแสไว้ถึงแม้สายบวกลบ output ตรงนี้จะจับมาแตะกันเครื่องก็จะไม่ช็อตนะครับค่ากระแสก็จะขึ้นไปถึงจุดที่เราตั้งนะครับอย่างเช่นเราเซตไว้ที่ห้าแอมป์ถึงเราจับสายมาช็อตกันนะครับกระแสก็จะพุ่งขึ้นไปสูงสุดแค่ห้าแอมป์แรงดันจุดนี้ output แรงดัน output จุดนี้ก็จะหายไปกลายเป็นศูนย์โวลต์หรือหนึ่งโวลต์อะไรประมาณนั้นนะครับเมื่อกระแสตกแรงดันมันก็จะตกด้วยเป็นเรื่องปกตินะครับสามารถเอาไปชาร์จแบตได้นะ power supply ตรงนี้นะครับสามารถเอาไปชาร์จแบตได้แต่นะครับ สามารถเอาไป test พวก inverter นะครับระบบ high volt หรืออะไรพวกนั้นได้นะครับเหมาะมากนะสำหรับตัวนี้นะครับตัวล่างสเปคหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์สามารถเอาหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ไปจ่ายเข้า จุด พี วี ของ Inverter Hybrid Off Grid ตระกูลเครื่องฟ้าขาวนะครับหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์สามารถ test เครื่องให้ทำงานได้นะครับ จ่ายจ่ายเข้าฝั่งแผงอย่างเดียวนะ Inverter ไม่ต้องต่อแบตสามารถ on เครื่องจากแผงได้นะครับสำหรับเจ้าตัวล่างสเปคหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์นะครับนะ ผมก็มีไว้ตัวหนึ่งสำหรับ test เครื่องนะครับตัวนั้นนะ ส่วนตัวนี้ก็เอามาเสริมเป็นสเปคสามร้อยโวลต์นะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับหากใครสนใจนะครับใครที่สนใจรีบหน่อยนะครับผมเชื่อว่าโพสต์ลงไม่นานนะครับ แถมยังเหลือเครื่องเดียวด้วยนะสเปคหนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ตัวนี้ใครสนใจรีบหน่อยรีบเลยนะครับโพสต์แป๊บเดียวนะครับหายหมดนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็มารีวิวสั้นๆให้ดูแค่นี้สั้นๆที่ไหนนะครับสิบแปดนาทีไปแล้วนะโอเคหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ผู้ที่สนใจนะครับยังไงสนใจยังไงก็ ทักไลน์ทักแชทมาคุยกันได้อย่างที่บอกมีเครื่องเดียวเร็วหน่อยนะครับทักมาใครทักมาก่อนก็ให้คนนั้นนะครับใคร แต่ต้องยกยกเว้นกรณีที่ว่าต้องพร้อมจ่ายนะครับไม่ใช่ทักมาจองไม่รับจองนะครับต้องพร้อมจ่ายใครพร้อมจ่ายก็รับเครื่องไปนะครับโอเคเดี๋ยว คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ